ก็มาดูเรื่อยๆครับ
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up.
อุบลครับพี่มาจากอุบล
มาจากอุบลเลยเหรอครับ
ครับ
โอ้โห เออแล้ว ทำไมพี่ถึงตัดสินใจมาดูรถแข่งพี่ชอบตรงไหนล่ะครับผม
ก็ปกติก็ใช้รถ ก็อยากมาแข่งนะครับแต่ว่ายังไม่มีโอกาสครับก็เลยมาดูไว้ก่อนครับ
อ๋อ
ว่างๆก็มาดูเรื่อยๆครับ
เรียกว่ามาศึกษามาดูก่อนเลยว่า
ใช่ใช่ครับ
เป็นไง
ครับ
ทีมไหนที่เชียร์หรือว่าสนใจเป็นพิเศษในใจไหมครับ
ส่วนมากก็เชียร์ทีมที่ใช้รถเก่าๆครับพวกซีวิก3ดออะไรอย่างเงี้ยครับ ครับแล้วส่วนตัวก็เคยใช้ พวกLancer EX ไงครับก็ติดตามพี่แกอยู่ครับ
ทำไมถึงชอบกีฬารถแข่งล่ะครับผม
คือเนื่องจากว่าลูกชายเนี่ยอยู่ในช่วง กำลังจะโต เป็นผู้ใหญ่ เพราะนั้นเนี่ยอยากให้มีประสบการณ์ในการขับรถที่ถูกต้อง นะประกอบกับว่าทางญาติเองเนี่ยก็คือหลาน ทำเป็น shop รถแข่ง คือ Evo Shop นะครับก็เลยมาติดตาม ทีมของเขาด้วยครับ
No, I'm never turning back. I won't stop, I'ma fight until there's nothing left. It's so on, you're gonna be hurting bad, 'cause I've been to hell and
เป็นครั้งแรกของรถคันนี้ที่มาสำหรับสัมผัส track สนามของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะฮะ ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกเลยใช่ไหมครับผม
ใช่ครับครั้งแรกของรถคันนี้ครับที่สนามช้างเนี่ยครับ
เออเป็นยังไงมาไงทำไม พี่ถึงมา collab กับตองสาม CJ ครับผม
คือจริงๆผลิตภัณฑ์ CJ ตองสามเนี่ย ที่เราเห็นทั้งตามสื่ออยู่แล้วนะฮะก็คือผมเห็นพี่บีม สรัญยูเนาะบีมพลังใบอะไรเงี้ยฮะเขาคาดรถอะไรเงี้ยครับผมก็เลยมองว่าเอ๊ะ ผมอยากได้ลูกหมากดีๆเอามา ใส่ในรถนะครับ ก็เลยคิดว่าเอ๊ะอยากจะลองเอามาใส่ดูบ้างว่าเป็นยังไงคือสุดท้ายแล้วพอมาใส่เนี่ย ก็ดีมากๆครับดีเยี่ยมเลยครับเพราะเมื่อวานหลังจากที่รอบซ้อมและรอบ qualify เนี่ย ได้มีโอกาสกดเต็มๆในโค้งโยนด้วยความเร็วของ high speed เนี่ยครับก็ ช่วงล่างค่อนข้างจะนิ่งครับก็ถือว่าผ่านครับ